ผมลองแผ่นนะครับ เวอร์ชันนี้นะครับ จะปลดล็อกตัวละครได้ต้องใช้คู่กับ mem save นะครับ เพราะว่าตัวเกมมันจะต้องเซฟเกมเข้าไปตัวละครถึงจะปลดนะครับ อันนี้ผมเสียบให้ดูนะครับ ยังไม่มีเซฟ Dragon Ball นะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูครับ เพราะถ้าเราไม่เสียบ mem save เพื่อให้มันเซฟเกมด้วยอ่ะตัวละครมันจะไม่โผล่นะ ถ้าคุณมีเซฟเก่าอยู่แล้วมันยังไม่แล้วลองไปเซฟดูแล้วมันก็ไม่ขึ้นตัวละครครบก็ ไปลบเซฟเก่าเซฟเก่าออกก่อนเลยนะครับ เพื่อให้ทำการเริ่มต้นเซฟใหม่หมดนะ เพราะผมยังไม่เคยเอาเซฟเก่ามาลองนะครับ เพราะเวลาเราเล่นเราต้องเลือกที่ New นะ อย่าไปเลือกโหลดนะครับ สตาร์ทนะครับ อย่าไปเลือกโหลด เกมนะครับโหลดเกมมัน
You can continue.
คือโหลดเซฟเดิมนะครับ
Let's start a new game.
ซึ่งมัน ไม่มีผลอะไร
All previous game data will be overwritten, okay?
นะครับเพราะของคุณไม่ได้ปลด ล็อกนะ ผมเลือกที่ New Game แล้วตัวเกมมันจะร่างเห็นครับ มันจะบอกเลยครับ ให้เราสร้างเซฟขึ้นมานะครับ create a save นะครับ ก็คือเซฟสร้างเลยครับ yes มันจะสร้างเซฟครับ มันจะสร้างไฟล์เซฟขึ้นมาใหม่นะครับ พอมันสร้างเสร็จเดี๋ยวมันจะเข้าเกมครับ กดกากบาทนะครับ มันจะเข้าเกมไป พอมันสร้างเสร็จตัวหนังสือเปลี่ยนกดกากบาทคราวนี้เรามาดูที่โหมดต่อสู้ให้ดูนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวละครจะโผล่เลย แต่ถ้าคุณลองไม่ใส่เซฟดูแล้วลองเปิดแผ่นดูก็ได้ครับ ตัวละครมันจะไม่โผล่มาทั้งหมดครับ มันก็จะเป็นตัวละครปกติที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบที่ผมทำแล้วเนี่ย ตัวละครมันก็จะโผล่ขึ้นมาทันทีเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ ส่วนแคปซูลต้องไปใส่เองนะครับ เนี่ย edit skill เอานะครับแคปซูล นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ เราจะต้องไปทำการปลดล็อกก่อนนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ครับ เผื่อจะไม่เข้าใจวิธีการปลดล็อกนะครับ แล้วก็ไปที่skill edit นะครับ ใช่ไหม พอเรามีเซฟแล้วเราถึงจะเข้าไปได้นะครับ ถ้าคุณไม่มีเซฟคุณจะเข้าตรงนี้ไม่ได้ มันจะแจ้งเตือนให้คุณใส่เซฟเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะปลดล็อกได้ก็คือต้องมีเซฟนะครับ ต่อให้คุณไม่ใช่ใช้แผ่นผมใช้แผ่นอื่น แต่ถ้าไม่มีเซฟผมจำได้ว่ามันไม่ให้เราเข้าอยู่ดีเหมือนกันนะ แต่ให้เข้าให้ดูนะครับ เห็นไหมครับแคปซูล 100% ผมกด edit แคปซูลให้ดู แล้วก็ใส่ได้เลยครับ เห็นไหมครับก็แคปซูลปลดล็อกหมดแล้ว นะครับ จะเป็น item ability อะไรก็แล้วแต่เขาก็จะใส่นะครับ ประมาณนี้นะ พอเราปลดล็อกแบบนี้เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราออกไปเล่นเลยครับ ผมเข้าไปโหมดต่อสู้ให้ดูนะ คราวนี้เราจะสามารถใส่แคปซูลได้แล้ว เช่นผมใส่โงกุลนะครับ แล้วผมใส่แคปซูล edit skill อ๋อ ไม่ได้ ผมเข้าใจผิด ต้องไป edit ตรงนั้นก่อน แล้วค่อยมาทำตรงนี้ เอาใหม่เอาใหม่ ไป skill editing ใส่จากตรงนี้ก่อนครับ ผมจำระบบเกมไม่ได้แล้ว มันต้องใส่ยังไงก่อน แล้วผม โอเค ผมใส่ อันนี้แล้วกัน มันมีนี่ โอเค ตรงนี้ดีกว่า ครับ พอเราใส่เสร็จแล้วเราก็ออกนะครับ ลองดูซิว่ามันจะโผล่ไหม มันจะ save เห็นไหมครับ มันจะทำการ save เพราะถ้าไม่ save มันจะไม่ติดนะ แคปซูลมันจะไม่ขึ้น เราต้องไป edit อะไรก่อนก็ได้นะครับ เพื่อไป save มั้ง ลองดูนะ ผมจำไม่ได้แล้วมันนาน ผมเอาโงกุลเหมือนเดิมนะครับ edit เห็นไหมครับ คราวนี้มันก็จะโผล่มาหมดเลยเห็นไหมครับ ก็คือเข้าไปใส่การ edit สักทีหนึ่งก่อนเพื่อให้มัน save แล้วเราก็จะได้แคปซูลเพิ่มขึ้นมา อันนี้ผมได้มาแล้ว โอเคนะ ผมก็ต้องเลือก custom นะครับ พอเรา edit ตรงนี้แล้วเราก็ custom อันนี้ไม่ได้ใส่นะ ต้องไปใส่เหมือนกันนะครับ โอเค ผมลองดู มันแปลงร่างยังไง ผม มันแปลงร่างได้ไหม skill 3อันเหรอ แล้วคืออะไร โอเค ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับ ผมเล่นภาคนี้ไม่เป็น เลยไม่รู้มันแปลงร่างได้ไหม หรืออะไรได้ไหมนะ อันนี้ก็คือลอง test ให้ดูนะครับ แผ่นไม่มีปัญหานะครับ เปิดเข้าเกมเล่นได้นะ